ขับขานเสภาเรื่องต้นกล้าแห่งความดี ตอนหมอจ๋าหรือหมาจ๋อ ณหมู่บ้านอันเงียบสงบริมแม่น้ำนครชัยศรียามบ่ายแก่ แสงแดดอ่อนสาดส่องกระทบเรือนไม้หลังเก่าคร่ำคร่า ยายทองคำหญิงชราวัย60 ปีผู้มีดวงตาวาววับและรอยยิ้มมีเลศใน กำลังนั่งบริกรรมคาถาเสียงต่ำอยู่หน้าแท่นบูชาที่ประดับประดาด้วยเครื่องรางของขลังนานาชนิด ควันธูปลอยคละคลุ้งอบอวลไปทั่วบริเวณ เอ้ย ยายทองคำหญิงชราหน้า เหี่ยวยน คนทุกคนเรียกเธอว่า แม่หมอ ใครทุกข์ร้อน หายายไม่รังรอ เพื่อร้องขอให้ช่วยด้วยการ ส่ง ยายทองคำไม่ได้เป็นเพียงหญิงชราธรรมดาแต่เธอคือแม่หมอหรือคนส่งชื่อดังประจำหมู่บ้านที่ชาวบ้านต่างเคารพยำเกรงและเชื่อมั่นในอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ของเธอ เอ้ยแม่หมอมีผู้ช่วยอยู่คนหนึ่ง เป็นผู้ซึ่งสอดส่องมอง ชาวบ้านนำเรื่องราวมาบอกยายเพื่อใช้งาน ยายชำนาญทำนายได้แม่นยำ ชาวบ้านที่เดือดร้อนใจเจ็บไข้ได้ป่วยหรือมีปัญหาชีวิตมักจะเดินทางมาหายายทองคำด้วยความหวัง วันนั้นป้าสายใจไปหาแม่หมอ ท่านยายเจ้าขาดิฉันทุกข์ใจเหลือเกิน เอ้ย ลูกชายฉันมันไม่ เรียนหนังสือ มันดึงดื้อเกเรเที่ยวเตะ นี้ทำอย่างไรแม่หมอช่วยฉันที หากช่วยได้อีฉันมีค่าตอบ แทน ใจเย็นๆเถิดแม่สายใจลูกก็เป็นเช่นนี้แหละนะบางทีเขาก็อยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ เอ้ยยายทองคำทำเพ่งกระแสจิต ถ้าครุ่นคิดแล้วบอกออกคำเฉลยเงาดำดำคลุมใจไว้ ไม่ละเลย เขาต้องเคยลบหลู่พระครู บา อีกเพื่อนฝูงนำไปในทางผิด จงเชื่อยายสักนิดนะป้าจ๋า เอาเครื่องรางให้เขาไว้ ใช้สักครา อย่าร้างรา การทำบุญ หนุนแก่ กรรม ป้าสายใจดีใจยื่นเงินให้ยายทองคำแล้วลากลับบ้าน เอ้ยพวกชาวบ้านไว้ใจ ในแม่หมอ ต่างมาขอให้ช่วยเหลือเกื้อกูล นะ ทั้งคอหวยทั้งเจ็บไข้ ต่างก็มา คนเข้าหาคุณยายนั่ง รับตัง เพลิน เอ้ยนะ สงสารชาวบ้านตกเป็นเหยื่อ เพราะหลงเชื่อ อุบายใหญ่ แม่หมอ จ่ายเงินให้ทุกครั้งไม่รังรอ หวังคำขอสิ่งแก้ไข ได้ เป็นจริง วันหนึ่งเชิงชายหนุ่มผู้มีการศึกษาย้ายเข้ามาอยู่ในหมู่บ้านเขาเริ่มสังเกตพฤติกรรมของยายทองคำเขาสังเกตว่าเมื่อเหยื่อหลงเชื่อยายทองคำก็จะเริ่มแสดงอิทธิฤทธิ์ทำทีเป็นเข้าทรงสื่อสารกับวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ที่เธออุปโลกขึ้นมา พร้อมทั้งกล่าวอ้างถึงวิธีแก้เคราะห์กรรมด้วยเครื่องรางของขลังซึ่งล้วนแต่มีราคาสูงลิ่ว เอ้ยเชิงชายคิดแก้ไขให้ชาวบ้านคุยอยู่นานไม่มีใคร ฟังหรอก นะ เชื่อคำลวงยายเฒ่าเจ้ามารยา ด้วยศรัทธามานานนับแรม ปี ความพยายามของเชิงชายไม่สิ้นสุดเขาพูดคุยกับชาวบ้านอธิบายถึงหลักการทางวิทยาศาสตร์และความน่าจะเป็นแต่ด้วยความศรัทธาที่ฝังรากลึกชาวบ้านส่วนใหญ่จึงไม่เชื่อสิ่งที่เขาพูดเมื่อนานไปเขาก็รู้ว่าชาวบ้านผู้สิ้นหวังและไร้ทางออกมักจะยอมจ่ายเงินจำนวนมากเพื่อแลกกับความหวังลมๆแล้งๆที่ยายทองคำหยิบยื่นให้พวกเขาเชื่อสนิทใจว่ายายทองคำคือผู้ที่จะช่วยปัดเป่าความทุกข์และนำพาความสุขมาให้ วันนั้นเชิงชายจึงตัดสินใจไปคุยกับยายทองคำ ยายครับยายผมมีเรื่องจะขอบอก ว่ายายหลอกชาวบ้านมานานเหลือ การกระทำของยายมันคลุมเครือ คนหลงเชื่อยายทำเพื่อ อะไร ยายตอบคำพ่อหนุ่มไม่รู้เลยเพราะยายเจอชาวบ้านนั้นหลงไหล อาชีพยายต้องทำด้วยจำใจ เพื่อเงินไง ยายตอบคำแก่เชิง ชาย เชิงชายพยายามหว่านล้อมให้ยายเลิกหลอกลวงชาวบ้านยายทองคำไม่ฟังแถมยังเอาเรื่องที่เชิงชายมาหาไปเล่าให้ชาวบ้านฟังชาวบ้านมาต่อว่าเชิงชาย เอ้ย เจ้าคนนอกไม่เชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เกิดขึ้น ได้ความศรัทธาย่อมเป็นที่พึ่งใจ อย่าทำลายจงหยุดเถิดนะ พ่อคุณ เชิงชายรู้สึกถึงสายตาที่จับจ้องมาด้วยความไม่พอใจของชาวบ้านพวกเขาเชื่อมั่นในแม่หมออย่างสนิทใจคำพูดของเขาจึงกลายเป็นเหมือนการดูหมิ่นความเชื่อของชาวบ้านในที่สุดเชิงชายก็ต้องยอมจำนนต่อความศรัทธาอันแรงกล้าของชาวบ้านเขารู้สึกพ่ายแพ้แม้จะมองเห็นความไม่ถูกต้องอยู่ตรงหน้าแต่เขาก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงความเชื่อที่หยั่งลึกในจิตใจของผู้คนได้ ความงมงายหากมันหมายในดวงจิต ย่อมเชื่อถือในสิ่งผิด คิดลง ไหล แรงศรัทธาที่สั่งสม จมในใจ ย่อมเป็นแรงผลักดันให้ต้องลง ทาง จงรู้จักครวญใครไตรตรองคิด ถูกหรือผิดพิจารณาอย่ามองมาง พระพุทธพระธรรมสอนไว้เดินสายกลาง จงปล่อยวางทุกคนใส ไปตาม กรรม โปรดได้รับคำขอบคุณเป็นอย่างมากสำหรับทุกๆการรับชมนะคะ